สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีเจ้า เจ้าปี้นายน้องมิตรแก้วสหายคำ วันนี้พาออกมาเดินนะคะ อยู่ในบ้านใจมันสั่นทุกคน ใจมันสั่นมันเต้นแรง ค่ะ ตุ้มตุ้ม ก็เลยออกเดินค่ะ มาเจอผึ้งตัวใหญ่ แล้วก็ ดงแอปเปิลทุกคน แอปเปิลสวยนะคะ แอปเปิลกินไม่ได้ เขาดกมากปีนี้นะคะ เขาดกมากเลยอะ ลูกเขาเล็กๆนะ แต่คนไทยก็ชอบจิ้มนะ ชอบจิ้มพริกกับเกลือ เดี๋ยวป้าก็จะติดไปสักกำหนึ่งนะคะทุกคน มีหลายลูกค่ะ เนี่ยค่ะ สวย สวยมาก <laughs> เก็บไว้เป็น memory นะคะ คนดู มีหลายต้นเลย ฟ้าไม่สวยแล้วตรงนี้ อุตส่าห์เลือกเวลา ทุกคนไม่สวยแล้วค่ะฟ้า มืดครึ้มเลย ตรงนี้เขาไม่ถึงแดดเนาะเขาก็จะเขียวนะคะ ถ้าตรงไหนถึงแดด ลูกเขาก็จะเปลี่ยนสีเนาะ คุณดูสิ ดกมากนะคะ ดกจริงๆ ดกมากลูกเขาก็จะเล็กนะคะ ลูกเขาก็ไม่โต คน เป็นพวงเลยอ่ะ คนดู เป็นพวงเลยนะคะ มี หลายต้นนะคะ นี่ต้น นี่ค่ะ ดกจริงๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูพวงนี้ ดูพวงนี้ซะก่อน โอ้โห เยอะแยะมากมาย เยอะแยะมากมายเลย นะคะ ดู เนาะ โอ้ย แต่เปรี้ยวนะคะเปรี้ยวถ้าใครชอบ เปรี้ยวจิ๊ดจ๊าด พริกกับเกลือหรือว่า น้ำปลาหวานทุกคนได้เลยนะคะ Bonjour เจอผู้ชาย ทุกคนต้นนี้สวยนะคะเดี๋ยวนะ ต้นนี้ค่ะคล้ายๆเมเบิลนะแต่ป้าเรียกไม่ถูกอะ ถ้าใบไม่ร่วงอะสีเขาจะเปลี่ยนเนาะแต่ตอนนี้เขายังเขียวอยู่ แต่ในสวนของชาวบ้านที่ขวามือ สีสวยมากแต่ป้าไม่กล้าแพนกล้องไป คนดูนะสีสวย สีสวยค่ะ เดี๋ยวค่อยติดเนาะเดี๋ยวค่อยติดนะคะเดี๋ยวค่อยติดมือติดไม้ โอ้ยจะเอาไปจิ้มอะไรดีเอ่ยทุกคนดู มากมาย มากมายมากมาย มากมายทุกคนดูสิ โอ้โหดกจริงๆอะ ช่วงที่เขาออกดอกก็สวยนะคะดอกเขาสวยมากแต่ป้าช่วงนั้นหนาวเนาะป้าก็เลยไม่ค่อยจะออกจากบ้านทุกคน เห็นไหม เป็นดงเลย ดงเลยดงเลย มีทั้งหมดกี่ต้นเนี่ย อันนี้ก็สวย นี่ก็สวยนะคะ นี่เลย ดูสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9ต้นทุกคนตรงเนี้ย แต่มีพันเดียวเนาะเขาไม่ได้ปลูกที่กินแบบ ลูกโตๆได้อะไม่มีแต่มันมีเป็นจุดๆเนาะทุกคนเนาะ ดูค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย วันนี้ลุงนานมาส่งนะทุกคนไม่ได้เดินคนเดียวนะเขาเป็นห่วงเนาะ ป้ายังไม่ปกติ ไหม โอ้ยดกจริงๆดกจริงๆค่ะ คุณดูสิ อันนี้ยิ่งได้รับแสงเต็มๆเลยทุกคนจะไม่มีเขียวแล้วนะคะ รับแสงเต็มๆไหม เขาจะสุกหมดแล้ว เดี๋ยวจะเก็บค่ะเดี๋ยวจะเก็บคนเดี๋ยวเก็บ ฝนก็จะตก เห็นไหม ฟ้า นี่เขาโดนแสงเนาะ เขาโดนแสงสีเขาจะเปลี่ยนนะคะ สีเขาเปลี่ยนแล้ว ดู โอ้ยมาเก็บกับป้าแมวเหรอ เราจะไปจิ้มพริกกับเกลือกันนะคะ <laughs> จิ้มพริกกับเกลือ ทุกคนดูสิ นี่แหละ เห็นไหมเอ่ย คนดูสิ ดูค่ะดู เดี๋ยวใบร่วงแล้วก็ไม่สวยแล้ว <laughs> ก็จะล้นเนาะ เดี๋ยวใบร่วงก็จะเหลือแต่ลูกเนาะ เหลือแต่ลูกป้าชอบสีฟ้าของท้องฟ้า ตัดกันเนาะ ป้ามาครั้งแรกนะทุกคนเนี่ย ที่ป้าเดินออกกำลังกายแล้วก็มาเจอครั้งแรกเนาะ สมัยก่อนทำงานก็ไม่เคยถึงจุดนี้นะคะ ไม่เคยมาตรงจุดนี้ ก็จะเห็นแต่ บางจุดเนาะ วันนี้มาเจอทุกคน เนาะ แอปเปิล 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 กล้วย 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 ส้ม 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 แอปเปิล มะกอก กล้วย ส้ม อันนี้ลูกเล็กค่ะ ไม่โต อยู่ข้างในก็มียังไม่แก่ แล้วก็ยังเด็กเนาะ ทุกคนดูสิ ผลอ่อนก็ยังมีนะคะ ต้นหนึ่งก็จะมีหลายสีเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเลย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ